คนเลาะฟ้า
หมู่บ้านลาดหินแก้ว เป็นหมู่บ้านเล็กๆในอดีต ที่ปัจจุบันนั้นไม่หลงเหลือร่องรอยให้เห็นอยู่แล้ว เพราะเป็นหมู่บ้านที่อยู่บนลานใจกลางป่าเขตทุ่งใหญ่ ที่ปัจจุบันก็ได้กลายไปเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าไปแล้ว ก็เลยทำให้วิถีชีวิตของชาวบ้าน ต้องเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตใหม่ไปตลอดกาล จากการที่มีอาชีพล่าสัตว์ป่ามานมนาน และต่อมาล่าสัตว์กันไม่ได้อีกนั้น ก็เลยต้องย้ายถิ่นฐานออกมาตั้งรกรากกันใหม่อยู่ชายป่า เป็นหมู่บ้านที่อยู่ชายป่าในปัจจุบันนี้ ทำไร่ทำนาสืบต่อๆกันมา ในหมู่บ้านแห่งนี้ยังมีอยู่หลายคนที่เคยอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเดิมกลางป่าในสมัยเด็กๆ และยังจำความได้เป็นอย่างดี ได้เล่าให้ฟังว่า ด้วยความที่ชาวบ้านมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ จึงไม่เป็นที่แปลกใจอะไรที่จะได้พบเจอกับสัตว์ป่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กๆที่พบเจอได้ง่ายๆ หรือสัตว์ใหญ่ๆอย่างกระทิง หมีควาย หรือไม่ก็เสือ เรื่องที่แกจะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของพรานหนุ่มสองคน ที่เป็นเพื่อนรักและสนิทกันมาก ไปไหนมาไหนไม่เคยห่างกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว โดยเฉพาะเวลาไปล่าสัตว์ นั่งห้างค้างแรมดักยิงสัตว์อยู่ในป่า ช่วงสายๆของวันสุดท้ายวันนั้น เป็นวันที่ทุกอย่างในชีวิตของทิดแผนและทิดแล่ต้องเปลี่ยนแปลไปตลอดกาล หลังจากที่จัดเตรียมเครื่องมือข้าวห่อและของจำเป็นจนครบเรียบร้อยแล้ว ทิดแผนกับทิดแล่ก็เดินทางมุ่งหน้าเข้าป่าทันที ระหว่างทางก็พูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อยไม่หยุดปาก ราวกับว่าจะไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหลังตั้งแต่สมัยเด็กจนโตเป็นหนุ่ม ก็ยกออกมาเกทับกันไปมาจนเป็นที่สนุกสนานขบขัน บางช่วงก็เหมือนจะไม่รู้ว่าจะพูดคุยอะไรกันอีก เงียบๆไปจนรู้สึกว่าหดหู่แบบแปลกๆ แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก ยังคงเดินมุ่งหน้าตามหาร่องรอยของสัตว์ป่าที่ต้องการจะล่ากันต่อไปเรื่อยๆ จนไม่รู้ว่าถึงไหนต่อไหนกันแล้ว เพราะมัวแต่จ้องมองตามพื้นดินและต้นไม้เพื่อหาร่องรอยของสัตว์ป่า จนได้มาพบกับรอยเท้าของสัตว์ที่กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ เต็มไปทั่วบริเวณที่ไปถึงนั่น ตรงจุดที่เข้าไปในช่วงบ่ายๆ เหมือนว่ารอยเท้าของสัตว์พวกนั้นจะมุ่งหน้าไปทางใดสักทางหนึ่ง ไม่แหล่งน้ำก็น่าจะเป็นโป่งที่อยู่ไม่ไกลจากจุดนั้นมากนัก ก็เลยตัดสินใจมัดห้าง สุ่มดักยิงสัตว์ที่จะลงไปในจุดนั้นเอง หากว่าไม่พบร่องรอยของสัตว์พวกนั้นซะก่อน ยังไงเสียก็คงต้องหยุดพักเพราะเกรงว่าจะมืดค่ำหลังจากที่มัดห้างจนเสร็จและนั่งกินข้าวห่อกันเรียบร้อยแล้ว ก็นั่งคุยกันต่อและมองสำรวจไปรอบๆด้วย เพลินจนมืดค่ำลงก็ยังไม่หยุด โดยเฉพาะกับเรื่องสาวๆที่พากันไปพบเจอเข้าโดยบังเอิญที่หมู่บ้านชายป่าขณะที่ทั้งคู่นั้นนำเอาสัตว์ป่าออกไปขาย ซึ่งเธอคนนั้นก็เป็นลูกสาวของพรานเช่นเดียวกัน แต่ว่าอยู่ห่างบ้านห่างไกลกันมาก นำเอาสัตว์ที่พ่อของเธอล่าได้ใส่เกวียนเอาออกไปขายที่เดียวกัน หลายครั้งหลายคราวด้วยกัน หญิงสาวนั้นมีนามว่าเพน แม้ว่าจะพบเจอพูดคุยกันอยู่หลายครั้งแต่ยังไม่มีใครเป็นที่สนใจเป็นพิเศษกับสาวนางนั้น แต่เหมือนกับว่าทิดแผนกับเธอนั้นจะต้องตาต้องใจกันอยู่บ้าง แต่ยังไม่แสดงออกมาให้เห็นจนดูชัดเจนก็เท่านั้น แต่แล้วจู่ๆนางก็หายไปและไม่เคยได้พบเจอกันอีกเลย เป็นเรื่องที่ทิดแผนและทิดแหล่มักจะพูดถึงกันอยู่บ่อยๆ เพราะนึกเสียดายที่ไม่เคยคิดจะถามไถ่ถึงที่อยู่บ้านช่องของเธอแม้แต่ครั้งเดียว ก็เลยหมดสิ้นหนทางที่จะไปหาหรือเยี่ยมเยียนอะไร นั่งคุยกันไปก็มองหาสัตว์ป่าที่จะลงไปให้ยิงกันด้วย บรรยากาศเย็นสบายในผืนป่า ไม่ได้สร้างความหงุดหงิดให้กับการรอคอยอันเนิ่นนานแต่อย่างใด หลายครั้งหลายหน กว่าจะมีสัตว์ลงมาให้ยิงก็ปาเข้าไปเกือบจะสว่างเลยก็มี แต่ครั้งนี้ เหมือนว่าจะมีสัตว์ผ่านเข้ามาให้ยิงไวกว่าที่คิดไว้ เพราะว่าทั้งคู่นั้น ได้ยินเหมือนกับเสียงฝีเท้าของสัตว์ กำลังพากันวิ่งหนีอะไรบางอย่างใกล้เข้ามา แตกตื่นกันออกไปคนละทิศละทาง และบางตัวก็วิ่งตรงมาทางนั่งห้างของทิดแผนกับทิดแหล่ โดยความที่อยากจะรู้ว่าสัตว์พวกนั้นวิ่งหนีอะไรมา ก็เลยไม่มีใครยกปืนขึ้นมายิงสัตว์แม้แต่ตัวเดียว จนเสียงฝีเท้าของสัตว์พวกนั้น ทั้งวิ่งเลยไปและก็เงียบหายไปในที่สุด ครู่ใหญ่ๆต่อมาก็เกิดมีแสงไฟขึ้นอยู่ห่างออกไปจากนั่งห้างราวๆสัก50 เมตร ที่มองดูน่าจะเป็นแสงจากตะเกียงเหมือนกำลังตรงดิ่งมาทางนั่งห้าง เมื่อเข้ามาใกล้ก็เห็นว่าเป็นตะเกียงจริงๆ แต่ผู้ที่ถือตะเกียงมานั่นสิ ทำเอาทิดแผนกับทิดแหล่ ต้องแปลกใจปนกับดีใจสุดๆเพราะว่าเป็นร่างของสาวนางนั้นที่เคยพบเจอกันมาก่อนแล้ว แถมยังเพิ่งจะพูดคุยกันมาทั้งวันอีกด้วย ไม่ได้รู้สึกหรือสงสัยอะไรว่าเกิดอะไรขึ้น เธอผู้นั้นเข้ามาอยู่ในป่าได้อย่างไร ในสมองของทั้งคู่นั้นไม่ได้คิดเรื่องอื่นอีก ด้วยใบหน้าที่กลมมวยผมผิวขาวยาวสะท้อนกับแสงตะเกียง จนเหมือนจะสะกดให้ทั้งคู่นั้นงงงวยกับความงามที่เห็น อาการดีใจแสดงออกจนลืมตัวสำหรับทิดแหล่ แต่กับทิดแผนเมื่อเห็นเพื่อนแสดงอาการแบบนั้นก็เลยไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมามากนัก แต่แทนที่หญิงสาวจะเดินตรงเข้ามา กลับเดินวกออกไปอีกทาง ทั้งสองก็คงจะลืมตัวไปว่าหญิงสาวนั้นมองไม่เห็นพวกตนที่อยู่บนนั่งห้าง และยังไม่ได้ร้องถามอะไรกันแม้แต่น้อย เผลอพลับเดียวทิดแหล่ก็ลุกพรวดเตรียมจะปีนลงไป โดยที่ทิดแผนก็คงจะห้ามเอาไว้ไม่อยู่ ก็เลยปล่อยให้ลงไป และก็ไม่หันมาชวนทิดแผนสักคำว่าจะให้ตามลงไปด้วยหรือไม่ ลงไปถึงพื้นได้ทิดแผนก็ร้องเรียกแล้วก็โยนปืนลงไปให้ ทิดแหล่รับปืนไว้แล้วก็วิ่งตามหญิงสาวนั่นไปทันที จะได้มีปืนไว้เพื่อป้องกันตัวจากสัตว์ร้ายที่เห็นเมื่อสักพักด้วย หายไปเพียงครู่เดียว ก็มีเสียงร้องลั่นของทิดแหล่ดังออกมา พร้อมกับเสียงปืนที่ดังขึ้นสองนัดติดๆกระสุนนัดหนึ่งพุ่งตรงกลับมาทางทิดแผน แต่ว่าเฉียวไปโดนกับกิ่งไม้เข้าก็เลยรอดไปได้หวุดหวิด แล้วร่างของทิดแหล่ก็วิ่งจ้ำอ้าวกลับมาหน้าตาตื่น มีเลือดแดงฉานอาบอยู่ที่หัวไหล่จนแดงเถือก ไม่รู้ว่าไปโดนกับอะไรมา อึดใจต่อมาก็มีร่างของเสือเดินเยื้องย่างเข้ามาอย่างใจเย็น พร้อมกับแงนมองขึ้นมาบนนั่งห้าง เจอกับทิดแผนที่ร้องถามทิดแหล่อยู่ด้วยความตกใจเข้าพอดี และตกใจเข้าอีกที่เห็นเสือตัวนั้นเข้า แต่สายตาของเสือที่จ้องมองทิดแผนอยู่คล้ายกับว่ามีความรู้สึกอะไรบางอย่าง ห่วงเวลานั้นทิดแผนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ร้องเร่งให้ทิดแหล่นั้นรีบปีนขึ้นมาบนนั่งห้าง พร้อมกับยกปืนขึ้นแล้วก็ยิงใส่ไปที่ร่างของเสือตัวนั้นจนฟุบลงไป แต่ก็ยังลุกพรวดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว พุ่งเข้าขย่ำทิดแหล่จนตายคาปากต่อหน้าต่อตาของทิดแผน และถูกลูกกระสุนปืนของทิดแผนไปอีกนัดจนเซถลาออกไปก่อนที่ร่างของเสือตัวนั้น จะกลับกลายไปเป็นหญิงสาวที่ชื่อว่าเพ็ญนางนั้น ทิดแผนนั้นตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนทำอะไรไม่ถูก สายตาของหญิงสาวจ้องมองทิดแผนอย่างไม่กระพริบ พร้อมกับมีน้ำตาไหลเอ่อออกมาจนเห็นได้ชัดเจน ทิดแผนเองก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันอย่างบอกไม่ถูก แต่ก็ต้องจำใจยกปืนเล็งเข้าไปที่ร่างของหญิงสาวแล้วก็ตัดสินใจลั่นไกปืนเสียงดังสนั่น ปัง กระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของหญิงสาวจนล้มคว่ำลงกับพื้น สายตายังจ้องมองทิดแผนอยู่อย่างไม่ละสายตา และเบิกโพลงอยู่อย่างนั้น ทิดแผนไม่สามารถที่จะบรรยายความรู้สึกของตนเองได้ในขณะนั้น ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหญิงสาวถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิง จนร่างของนางค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นเสืออีกครั้ง นอนแน่นิ่งตายสนิท ทั้งทิดแหล่และเสือสมิงตัวนั้น ทิ้งค่ำคืนที่หดหู่รันทดใจไว้ด้านหลังกับทิดแผน ที่ต้องสูญเสียทั้งเพื่อนรัก และหญิงสาวที่ฝังใจไปตลอดกาล ว่ากันว่าเสือมันจะสามารถกลายร่างเป็นเหยื่อของมันที่เคยกินเข้าไปได้ และวิญญาณของเหยื่อก็จะสามารถสิงสู่อยู่ในร่างของเสือตัวนั้นได้ด้วย จนมารู้ในภายหลังว่า มีพรานสองพ่อลูกที่อยู่หมู่บ้านห่างไกลออกไป ถูกเสือฆ่าตาย ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นเสือตัวนี้นั่นเอง
ไว้พบกันใหม่ <laughs>